รู้แล้วว่าเครื่องยนต์หมุนไม่ติด ตรวจเช็คแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกปั๊มนะครับ วิธีการถอดที่ถูกวิธีจะถอดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ <coughs> ถอดให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็หัวฉีดด้วยนะครับ ถอดแยกชิ้นส่วนมาดูนะครับผม ระหว่างตรงนี้ใครสงสัยก็ยกมือสอบถามได้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับผมกรณีที่เครื่องยนต์นะครับดับเครื่อง
แต่เหล็กจะมีนะ
ก่อนจะถอดปั๊มนะครับ ผมแนะนำในหนึ่งถอดชุด กรองอากาศออกก่อนนะครับ ไปถอดกรองอากาศก่อนเพราะหนึ่งผลที่ตามมาในกรณีที่ เราประกอบเสร็จหรือติดเครื่องยนต์อาจจะมีการเร่งเองเนื่องจากเราใส่ผิดพลาดหรือ ชิ้นส่วนเกิดการเสียหายนะครับ เราก็สามารถที่จะดับเครื่องยนต์นะครับ ลองดู ดับเครื่องยนต์ในการ อุดทางเดินของอากาศนะครับ
มาอุดออก
อุดท่อดีนะครับ เครื่องก็ ดับได้นะครับ บางคนเครื่องเร่งตกใจวิ่งหนีมั่งหากุญแจมาขันนะครับ ยกวาล์วดับไหมดับแต่ใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวลองเทสนะครับ ติดเครื่องปุ๊บนะครับ เหมือนคนนะครับไม่มีอากาศหายใจ น็อกดับเหมือนกันนะครับ และเป็นวิธีที่ปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปหากุญแจมาขันน็อตหัวฉีดอะไรนะครับ อุดเลยนะครับ
แขกไม่ต่อ
ถ้าเราไม่ได้ถอดชุดกรองอากาศ ตอนนี้ทำไงกว่าจะถอดกว่าจะขันใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยถอดทุกครั้งครับถอดก่อนเลยนะครับ
วางอย่างเดียวผม รู้แล้ว
สองเมื่อเราจะถอดปั๊มใช่ไหม นะครับตำแหน่งมูเล่เหมือนกันนะครับ ลักษณะเครื่องยนต์ดับเราไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนนะหมุนด้วยมือนะครับ ไม่ต้องยกเบานะหมุนด้วยมือนะครับ จังหวะนี้ก็คือ ลูกเบี้ยวเตะปั๊มนะครับ ก็แค่มันแตะเฉยแตะชุดปั๊มนะแตะยังไม่ได้กดเพื่อให้ปั๊มทำงานนะครับ แค่แตะในจังหวะที่แตะนะครับลูกเบี้ยวแตะปั๊ม ยังไม่ได้กดนะปั๊มยังไม่ได้ทำงานนะครับแค่แตะ ปั๊บ
จุดสังเกต
จุดสังเกตก็ นี่ครับ มูเล่ตึงนะครับโดยไม่ต้องยกวาล์วนะแค่แตะแตะปั๊บ คือลูกเบี้ยวนะครับ แล้วก็ ปั๊มให้มันแตะกันชนเฉยๆนะครับ ยังไม่ทำงานนะครับแค่แตะ จุดนี้ นะครับ <coughs> สังเกตดูที่มูเล่นะครับ จะอยู่ระหว่างชุด นะครับ ลูกรอกตั้งสายพานนะครับนะครับนี่ตำแหน่งนี้นะ หรือบางคนไม่สนใจก็เอาแค่หมุนแตะแตะปั๊บแค่นี้พอนะครับ มาต่อไป ก่อนดีกว่ากันครับตัดไม้เลย ไม่ต้องไม้แล้ว ปึ๊บ ก่อนถอดทุกครั้งเนาะเสียงดังนี้เนาะ นี่ครับ ตัวไล่ลมนี่ไงคือบอกเมื่อกี้เนาะตัวไล่ลมนี่นี่นี่ไล่ลมอัตโนมัตินี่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  ที่อยู่ที่นี่ นี่ครับตัวไล่ลมอัตโนมัติเห็นไหมนี่นี่มาโคนเอฟ เปิดก๊อกตำแหน่งปิดนะปิดนี่ปิดเปิด น้ำมันไหลลงจากชุดถังน้ำมันนะครับผ่านชุดกรอง ไหลเข้าไปชุดปั๊มแต่ระหว่างนี้ครับก็จะเกิดสุญญากาศหรืออากาศตกค้างอยู่ข้างใน เราสามารถไล่ลมด้วยกันนี่ ตัวไล่ลมอัตโนมัตินะครับของเรามีตั้งแต่รุ่นเจ้าพลังนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับกดไปนะครับนี่แยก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 ปั๊บน้ำมันก็ จะมีท่อไล่ลมอยู่ข้างในก็อากาศก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ ตัวนี้ ทุกครั้งนะครับเมื่อเครื่องใหม่หรือบางคน จังหวะ น้ำมันเชื้อเพลิงหมดระหว่างการทำงานก็ มาเติมให้เต็มถังหรือเติมให้เราซื้อมาเนาะก็ไล่ตัวนี้ด้วยไล่ลมนะครับ บางคนเอ๊ะเติมน้ำมันไปแล้วนะครับหมุนเนี่ยก็ไม่ติดนะครับเพราะเกิดอากาศตกค้างอยู่ในท่อน้ำมันนะครับ ไล่ลมอัตโนมัตินะครับ ลูกลอยตัวนี้นะครับเครื่องใหม่ๆก็จะมีอยู่นะครับนี่อยู่ คุณสมบัติก็คือจะลอยในน้ำจมในน้ำมันนะครับให้เรารู้ว่าเอ๊ะในถังน้ำมันในน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำตกค้างอยู่ก็
น้ำมันจะลอย
ปิดก๊อก
ลอย
ถ่ายทิ้งเขาเรียกลูกลอยนะครับตัวนี้
ส้มๆ
ครับส้มๆนี่ส้มนี่
ถ้ามีน้ำมันจะลอย
บางคนไม่เข้าใจเอ๊ะเททิ้งเลยไม่มีขายนะครับต้องซื้อเครื่องใหม่เท่านั้นถึงจะมีนะครับ ตัวนี้นะครับ เราเป็นลมน้ำมันนะครับ กรองเชื้อเพลิงก็เหมือนกันนะถ้ามันดำนะพี่ตัวละไม่กี่30 หรือ 40 บาทซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับเพราะเมื่อในเมื่อกรองสกปรกกักน้ำมันกักขี้ผงไม่อยู่นะครับนี่ชุดปั๊ม แน่นอนนะครับ เกิดการเสียหายที่พังได้ก็ชุดนี่แหละเกิดจากน้ำมันสกปรกนะครับ ใส่กรองทำสีดำก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้สามารถล้างได้นะครับแต่ใส่กรองในเปลี่ยนเลยนะครับ โอเคนี่ผมปิดก๊อกแล้วนะเมื่อกี้เปิดนี่นะเปิดตัวนี้ไล่ลมนะครับนี่ของYANMARเราจะมีทุกรุ่นนี่ไล่ลม นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยนะครับ อย่าไปนับเสียงดังนะเขาจะว่าเอานะนับเบาๆในใจ1 2 3 4 5 6ปล่อยปิดขึ้นได้เลยนะครับ โอเค ปิดนะ
แรกมา ที่ก็มา ที่พื้นที่
ที่การถอดปั๊มนะครับหนึ่งปิดก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงสอง ครับ นี่สายน้ำมัน นะครับ ตัวนี้ ทำไมมีกิฟต์2ตัวนะครับ ถ้าเป็นระบบ DI Direct นะครับ จะมีตัวดักอากาศอยู่ข้างในนะครับจับดูแข็งเห็นไหม ตัวดักตัวนี้ คุณสมบัติมันก็คือ กันไม่ให้เกิดสุญญากาศเกิดอากาศนะครับเพราะว่าระบบ DI แกนปั๊มมันมีขนาดใหญ่ ในเมื่อการทำงานของมันนะครับ จะเกิดสุญญากาศระหว่างนี้นะครับ ทำให้เครื่อง มีปัญหาเรื่อง เร่งแล้ววูบกำลังตกนะครับ เขาเลยมีตัวดักอากาศอยู่ข้างในนะครับตัวนี้แข็งๆนี่นะมันจะเป็นพลาสติก เรามีรูเล็กๆอยู่ข้างในนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดอากาศนะครับคือให้ระหว่างนี้นะครับระหว่างตรงนี้นะมีน้ำมัน มา อยู่ตรงนี้ เพื่อไหลเข้ากับชุดปั๊มนะครับไม่มีสุญญากาศ บางคนเอ๊ะ ใส่มา2ตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะพี่นะต้องใส่ทุกครั้งนะครับนี่นะ ถ้าไม่มีตัวนี้อาการเกิดแน่นอนเครื่องวูบกำลังตกนะครับระบบนี้นะ DI นะของYANMARเราจะมีตัวดักอากาศนะครับ หรือเครื่องเก่า สายเกิดการขาดหรือแตก ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ พยายามซื้อสายของแท้นะครับก็จะมีโพรงข้างในค่อนข้างใหญ่ขนาดนะบางคนไปซื้อของเทียบของท่อน้ำมันธรรมดา มีปัญหาตามมาแน่นอนคือน้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับ และสำคัญคือต้องถอดตัวดักอากาศตัวนี้นะครับใส่กลับไปเหมือนเดิมนะ นี่ตัวดักอากาศข้างในนะครับ ต้องมีด้วยนะครับ ในเมื่อถอดเสร็จปั๊บต่อไป ครับเบอร์19นะจับชุดปั๊มวิธีการถอดเนาะจับ เบอร์17ชุดปั๊มนะครับ เสร็จปั๊บ ในเมื่อเราจะถอดเปลี่ยนชุดปั๊มแล้วนะครับ ชุดปั๊มตัวนี้19นี่คลายได้เลย คลายก่อนนะครับถ้าไม่คลายปุ๊บพอเราถอดปั๊มออกมาปุ๊บ จะค่อนข้างจะถอดยากนะครับคลายไปก่อน 12ตัวทีนะครับอาจารย์ ถอด12 ตัวทีก่อน
12 ตัวทีนะครับ
อยู่ห้องดับจิตหลับหมดห้องนึง อยู่ห้องอบซาวนะ ตื่นหมดทุกคน อืม
โอเคนะครับถอด ประมาณนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้คือ ที่บอกว่าให้หมุนมูเล่ให้ตึงลูกปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ มาถอดได้นะครับ ก็ชุดแหลก ข้างในนะครับอาจจะทำงานอยู่ก็ขยับตรงนี้ช่วยเร่ง ช่วยขยับ
รู้ไว้ในตัง ต้องหันข้างไปตรงโน้นเลย
ครับ
เก้าแต่ขยับ แต่ตรงนี้ไม่ได้
นี่คือวิธีการถอดที่ถูกวิธีนะครับ
ก็จะไม่เห็นเลย
ที่เจอกันบ่อย
ให้แหลกมันมาอยู่ตรงกลาง
คือชุดนี้ เขาเรียกแหลก
มันจะตรงช่องดึงออกได้
หรือเฟืองฟันหมี นะครับ
ถ้าไม่ขยับแหลกมันจะขวาง
หักง่ายที่สุด ถ้าเราไม่หมุนตั้งตัวนี้นะ
ช่องเสียบเข้าไป
จังหวะที่ปั๊มทำงานนะครับเนี่ยลูกเบี้ยวเตะปั๊ม
ขยับ ดึงแหลก
หักง่ายนะครับ
มี
หักแล้วหาซื้อยากนะครับ ถ้าถอดที่ถูกวิธีมันก็
แล้ว
หนึ่งประหยัดทั้งสองอย่างนะครับ นะครับถอดจังหวะขากนา สวมอย่างนี้นะครับ เราขยับคันเร่งตัวนี้ช่วยเพื่อให้ขากนานะครับมาอยู่ตำแหน่งที่ตรงร่องเราสามารถดึงปั๊มออกได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ขยับชุดแกนคันเร่งชุดตัวนี้ช่วยคันเร่งช่วยนะครับอาจจะอยู่ตรงลักษณะนี้ ถอดไม่ได้นะต้องค่อยๆขยับ ชุดแกนคันเร่งนะครับขยับขยับให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถึงจะถอดชุดปั๊มออกมาได้ นะในปั๊มนะครับ วิธีการ ที่ผมบอกเมื่อกี้ทำไมถึงคลายเบอร์19นี่ไง เราจะเปลี่ยนแล้วนะนี่
ดึง
เราไม่ต้องไปจับปากกาหรือไป หาใหม่ทีเดียวจบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า YANMAR นะครับตัวนี้เหมือนกัน ยางรองน็อตคนที่ส่ง ครับยางบาวปั๊มเนี่ยนะ เครื่องเก่าๆอาจจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วนะครับเป็นแค่ตัวนี้นะครับ กิโลละ5 บาทหรือ10 บาทยางนี้นะสามารถถอดออกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ดูนี่มีอะไรบ้างข้างใน นี่ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้ามีการเปลี่ยนก็ให้เปลี่ยนเลยนะครับ ว่าจะมีการแข็งตัว ผมจะเรียงให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรมั่งเนาะ มีส่วนมีอะไรมั่งนี่มาดู
เราไม่จำ
ปึ๊บ ลิ้นทรงนะครับหรือวาล์วปั๊ม นะครับ นี่ลิ้นทรงหรือวาล์วปั๊มนี่นะ สังเกตนะอยู่ลักษณะนี้นะ นะครับบางคนนานๆถอดทีใส่อย่างนี้ก็ได้เว้ย ได้เหมือนกันแต่ตอนประกอบไม่ได้นะครับ <coughs> ดันไม่เข้าหรอกมันอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับ มีส่งมีวาล์วปั๊มเดี๋ยวเรียงให้ดูเลยจากข้างหลังมาข้างหน้าเนาะ ถอดข้างหลังก่อนนะครับปึ๊บมีอะไรอีกข้างใน นี่เสื้อปั๊มเสื้อลูกปั๊ม เห็นไหมครับเห็นร่องไหมร่องนี้ไหม ร่องนี้นะนี่นะ นะครับ ร่องตัวนี้นะครับนะนี่นะ ต้องมาสัมพันธ์กับชุดนี้นี่หมุดตัวนี้ครับก็จะมีล็อกอยู่ข้างใน จะมีหมุดโผล่ขึ้นมานิดนึงเพื่อล็อกเสื้อปั๊มตัวนี้นะครับให้อยู่ลักษณะนี้ นะครับ ไม่ให้ตัวนี้จะไม่ทำงานนะอยู่กับที่นะเสื้อปั๊มเนี่ยนะลูกปั๊มถึงจะทำงานลูกปั๊มอยู่ข้างในนะครับ
อยู่ยังไง
ตัวนี้อยู่กับที่บางคนไม่สนใจแล้วยัดใส่ไปนะครับ
ไม่
ถ้าตัวนี้มีการเคลื่อนที่อาการเครื่องก็คือ เร่งเองเบาเองเร่งเองเบาเองนะครับต้องเช็คตัวนี้ด้วยนะครับนะ ถ้าเครื่องใหม่ๆก็ไม่มีการถอดก็จะอยู่กับที่ครับถ้าเครื่องเก่าๆบางคนก็ ถอดหลายครั้งอาจจะใส่ผิดบ้างก็อัดเข้าไปเข้าไปตัวนี้ก็หมุดตัวนี้ก็เกิดการถอยออกมาได้นะครับ ถอยออกมาพอใส่ไปปุ๊บตรงจริงแต่หมุดไม่ได้ล็อกแล้วนะครับหลุดจากตรงนี้ไปนะครับก็ตัวนี้ก็สามารถเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นเช็คทุกครั้งนะครับ ถอดมาปุ๊บดูดิอ๋อหมุดโผล่มานิดนึงมันต้องล็อกชุดนี้นะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงว่าจะสังเกตยังไงนะครับ เรียงให้ดูก่อนเบื้องต้นปั๊บนี่ข้างหลังหมดแล้วนะนี่หลัง หมดแล้วนะครับ แต่ไขควงแบนนะครับ
แบบนี้ มองไม่เห็นยาว
อ๋อได้ นะครับ มีการถอดนะระวังหน่อยแล้วกันเพราะชิ้นส่วนมันเล็ก ปึ๊บ จะขาด หมุดล็อกนี้ก็นี่ นะครับมันเล็กนะครับ ร่วงปั๊บ หาเจอหาย เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ก่อนเพื่อน ก็นั่งซ่อมบ้านลูกค้าร้านปูนนี่แน่ นี่นะครับ หาย ค้นหาเนี่ยไม่เจอนะครับสุดท้าย โทษทีนะครับ ตกเข้าไปร่องไอ้ รองเท้านะครับโอ้โห นี่นะเล็กๆเนี่ยนะตอนนั้นพยายามถอดในถาดนะครับ เอาละชิ้นส่วนมีอะไรมั่งนะครับนี่
แย่
นะครับ ค่อนข้างเล็กเห็นไหมครับเกิดร่วงสูญหายมา หายากนะครับ แผ่นชิมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเครื่องไหนที่ อาจจะมีตัวเดียวหรือ2ตัวนะครับสังเกตให้ดีใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าก่อนที่จะประกอบเป็นปั๊มน่ะ <coughs> จะมีการ test ขึ้นลาย test ตัวอาจจะ แรงดันไม่ถึงก็จะมีแผ่นชิมอยู่นี้ครับเสริมเข้าไปนะครับบางคนมี2ตัวแต่ใส่ไปตัวเดียวปั๊มก็เริ่มอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถอดมานะครับแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันบางเครื่องอาจจะ
แก่
มี2ตัวหรือตัวเดียวนะครับสังเกตด้วยนะ
ไปถอด
แบบไหน
เราถอดแล้วปั๊บ ครับเดี๋ยวเรียงให้ดูเลยนะเรียงให้ดูว่ามีตัวไหนมั่งถอดยังไงนะนี่ ชุดนี้ นี่ครับ สปริงปั๊ม ที่เรียกชุดลูกปั๊มนะพี่นะลูกปั๊มนี่ แค่นี้แหละลูกปั๊มนะ นี่ชุดลูกปั๊มนี่เสื้อปั๊มแกนปั๊มนะครับ บาร่องน้ำมัน ร่องน้ำมันต้องอยู่ข้างล่างตลอดนะ ครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ เห็นครับใหญ่ไหม8 มิลนะครับถ้าเป็นรุ่นเจ้าโลกหรือรุ่น M นะครับจะมีแค่ความโตแค่5 มิลนะครับ หมดแล้ว นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะถอดให้ดูเลยเนาะจะถอดละ ถอดแล้ว
จะล็อกเครื่อง YANMar ได้
สังเกตให้ดีนะครับ มีสองฝั่งเนาะเห็นไหมครับฝั่งนี้ที่ถูกวิธีคือต้องใส่ mark นะครับ mark นี้เห็นไหม ร่องนะครับต้องสังเกตให้ดีครับมีร่องตรงนี้นะ นี่นะ ร่องนี้นะครับนะนี่ mark ตรงนี้ อีกฝั่งนึงจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนประกอบสังเกตด้วยนะ ต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ทำไมใส่ลักษณะนี้เพราะว่า นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันจะมีร่องเห็นไหมเห็นไหมฮะ ต้องมาสัมพันธ์กันกับชุดนี้นะครับ นะครับ ต้องมาสัมพันธ์กันนะครับ แต่การทำงานก็เร่งตัวนี้แหลกเร่งนะครับ กรณีที่บางคนอาจจะ มีการหักมาก่อนต้องการเปลี่ยนชุดนี้ ชุดเฟืองฟันหวีนะครับหรือหวีปั๊มตัวนี้นะ ก็สังเกตให้ดีนะครับก็จะมีร่องนะครับวิธีการใส่ก็ นะครับ พยายามมีถาดแล้วก็น้ำมันที่สะอาดนะครับเพราะชุดนี้ต้อง เน้นเรื่องความสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีสองฝั่งนะครับ สังเกตดูนะครับ มีการประกอบ
เจอเมื่อเช้า
จะมี mark ตอกมาให้นะครับเล็กๆตอกเพื่อว่า ให้รู้ว่าอยู่ข้างนอกนี่นะ เพราะบางทีเราไปใส่กลับด้านการทำงานของชุดนี้อาจจะไม่คล่องตัวนะครับ ก็น่าสัมผัสไม่เรียบเหมือนกันนะครับ สังเกตดูจะมีเห็นไหม mark เนี่ยเล็กๆนะ บางตัวตอกยาวตอกเห็นชัดเลยนะครับ ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวแบ่งกลุ่มแล้วผมจะให้ถอดแล้วก็เรียงลักษณะนี้เนาะเรียงว่าไหนถอดก่อนถอดหลังนะครับจะได้จำได้ถ่ายรูปเก็บไว้เนาะ พอเข้าใจเลยนะครับวันนี้อาจจะจำได้อยู่แต่พรุ่งนี้มาลืม ไม่ได้ถอดมานานเดี๋ยวลืมนะ ใส่ mark ให้ตรงนะครับตรง ประกอบเสร็จต้อง test ทุกครั้งนะนี่ต้องคล่องตัวแบบนี้นะครับ ทำงานคล่องตัวนะครับ บางทีเคยเจอคือไม่มีของแท้ของแท้หายากซื้อของเทียบมานะครับ ความสูงหรือความโตไม่เท่ากันอาจจะประกอบได้จริงแต่ ทำงานไม่คล่องตัวนะครับมีผลตามมาแน่นอนนะครับเร่งเองเร่งนะครับนี่ต้องคล่องตัวขนาดนี้ ทำงานนะครับ นี่คืออะไหล่แท้มันก็จะคล่องตัว ถ้าของเทียบอาจจะมีสูงนิดนึงหรือโตนิดนึงนะครับ ถ้ามันโตหรือก็หาสบายแต่งตัดเอานะครับเพื่อให้มันคล่องตัวลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บไว้ไหมเดี๋ยวผมให้ถอด ของแท้ของแต่ละเครื่องจะได้จำได้
เดี๋ยวให้อาจารย์เรียงแล้วก็ สอนเรียกชื่อแต่ละตัวฮะเวลาเกิดมีปัญหา
ครับ
โอ้ถ่ายรูปกูไป ความหวังของหมู่บ้าน
กลุ่มจะส่งได้หลายเลย
ครับผม
หลายกลุ่ม
ตัวนี้ส่วนมากจะไม่เกิดการ สึกหรอหรืออะไรนะครับนอกจากจะหายนะครับตัวนี้นะ ล็อกหมุดหัวฉีดหัวหมุดปั๊ม ส่วนมากพวกนี้จะไม่มีการ สึกหรอครับผม กิ้งเตะปั๊ม ของชุดนี้นะครับก็จะแยกได้อีกข้างในอีกนะครับ แผ่นชิมนะบอกเมื่อกี้เนาะ แต่ละตัวแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคูต้าหรืออะไรก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับ บางตัวเขาเทสมา แรงดันนะครับจะใส่มาตัวเดียวหรือ2ตัวนะครับ ต้องใส่กลับคืนไปเหมือนเดิมนะครับ แหวนล็อกชุด ปั๊มนะครับเครื่องปั๊ม แผ่นสปริง ปั๊มเนี่ยนะ แกนปั๊ม จะขายยกชุดนะครับ เนี่ยเขาเรียกตาม ใน part เลยเรียกชุดลูกปั๊ม ลูกปั๊มลูกปั๊ม น้ำมันเชื้อเพลิงลูกปั๊มโซล่าลูกปั๊ม จะมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ มีชุดวาล์วปั๊มนะหรือลิ้นทรงนี่จะมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ ลักษณะอยู่นี้นะ เคยเจออบรมหลายๆรุ่นใส่ แบบนี้ <laughs> พอประกอบแล้วมันจะหมุนไม่เข้านะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ
เออ
ตัวนี้จะเน้นไม่ค่อยเสียผมนอกจากจะสูญหายเนาะพวกนี้ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนก็ชุดนี้ชุดนี้
ชุดนี้ครับผมจ้าชุดวาล์วปั๊มกับปั๊มลูกปั๊มครับผมอย่างอื่นไม่เกิดเสียหาย
ที่มันเปลี่ยนเนี่ยว่ามันสึกมัน
เกิดการสึกหรอคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมดูว่าลักษณะการสึกหรอหนึ่ง
ลึก เฉย
ลูกปั๊มสึก
จะหลวม
เครื่องยนต์หมุนไม่ติดหรือติดยาก มันจะสึกช่วงนี้นะครับปลายเข็ม คือตรงนี้นะครับ จะเกิดการฝ้าเห็นชัดเลยปกติเห็นไหมดูเป็นสีเดียวกันใช่ไหม
ตอนนี้มันเงา
นี่เงา
มันตึกมันเป็นฝ้าขาวขุ่น
ถ้าสึกปุ๊บช่วงนี้นะครับผม
อ๋อ
ช่วงนี้จะฝ้าขาวเห็นแบบต่างกันเลยเหมือนเรากระดาษทรายมาขัดให้มันฝ้านะ นี่แหละ นะครับ การสึกของลูกปั๊ม ตรงนี้เองนะครับ
อืม
การทำงานก็คือจะหมุน ฉีดน้ำมัน
อืม
ดันมันไปที่หัวฉีดต่อนะครับ ชุดนี้นะครับนะนี่เห็นไหมของใหม่ก็จะเงาเห็นไหมมันจะใช้งานเงานะครับ
อืม